สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมานำเสนอทุเรียนอบนะคะ ทุเรียนอ่อนที่แกะแล้วมันทานไม่ได้ เรามีวิธีที่สามารถทำให้มันทานได้อร่อยในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำ ด้วยหม้ออบลมร้อนและหม้อ ไร้น้ำมันนะคะ
ทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมันโอเค เราจะใช้
ทุเรียนคือทุเรียนอะไร
ทุเรียนอันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ ซึ่งเป็นภูที่ใหญ่มากทานไม่ได้แล้วเราเก็บใส่แช่ตู้เย็นไว้ ถ้าทานไม่ทันนะคะ หรือว่าทุเรียนอ่อนเราก็ มา ลองเอามาอบดูจะได้อีกรสชาติหนึ่ง อันนี้เราซีลไว้อย่างดีนะคะ ดูเนื้อ อืม โอเค เราจะทำทั้งสองหม้อนี้พร้อมกันนะคะ เพื่อที่จะดูว่าระหว่างทุเรียนอบด้วยหม้ออบลมร้อนและทุเรียนที่เอาไปอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน รสชาติอันไหนจะดีกว่ากันนะคะ ลองมาทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราแยก แยกทุเรียนออกมาก่อน โอเค แกะออกมา เม็ดมันยัง นี่นะคะ จะได้ออกมาเป็นทั้งหมดสี่เม็ด โอเคเราเอามา เอาเนื้อทุเรียนออกจากเม็ดมันก่อนนะคะ อืม นี่เราทำเป็นสปีด โอเคแล้วพอนี้เข้ามาโอ
ตรงนั้นแหละ
เคค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นที่เรา หั่นออกมาแล้วเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เราจะเอาไปใส่หม้อทอดหม้อทอดไร้น้ำมันก่อน นี่นะคะ และอีกหม้อหนึ่งคือ หม้ออบลมร้อน ลมร้อนนะคะ เราจะใช้ฟอยล์ด้วย ตอนนี้นะคะเราได้เอาทุเรียนที่ห่อฟอยล์ใส่ลงไปในที่หม้ออบลมร้อนแล้วนะคะ เราจะตั้งอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ใช้เวลาสิบห้านาที นะคะ ประมาณนี้ โอเค เริ่ม และต่อมานะคะ เป็นหม้อ
ทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ที่เราใส่ทุเรียนเข้าไปแล้ว สี่ชิ้น โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน เราจะใช้อุณหภูมิที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความอร่อยของทั้งสองหม้อนี้อันไหนจะอร่อยกว่ากัน ตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบสิบนาทีแล้วนะคะ เรารู้สึกว่ามันเริ่มมีกลิ่นทุเรียนโชยออกมา ตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้ว เราลองมาดูที่ หม้อทอดไร้น้ำมันก่อน ว้าว สีเริ่มเป็นแบบนี้แล้ว คุณผู้ชมมันเริ่มมี ความเกรียม เดี๋ยวเราขอกลับด้านมันนิดนึง โอเคค่ะ พอเลย ขออีกห้านาที โอเค เรามาดูกันนี้นะคะ หม้อทอดไร้น้ำมัน และผลงานทุเรียน อบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ดูสีของมัน สีน่ากินมาก จากสีซีดๆนะคะ เป็นสี อมน้ำตาลนิดๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน อันนี้ เราจะได้เวลาแล้ว สิบห้านาที กลิ่นหอมมาก กลิ่นอันนี้เหมือนจะหอมกว่าอันเนี้ย โอ้ยร้อน ว้าว อันนี้อบด้วย หม้ออบลมร้อนนะคะ เนื้อมันจะออกมาเป็นแบบครีมมี่ครีมมี่ จะไม่ได้มีกลิ่น จะไม่ได้กลิ่นไหม้ แต่ว่าเนื้อมันจะดูนุ่มๆ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ระหว่าง หม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมัน อันไหนจะรสชาติดีกว่ากัน ร้อน ร้อนค่ะ อันนี้ให้คุณสิงโตชิม
เรื่องกูไปชิมของเขาอะไปเสนอช่องหน่อย
อืม มันหวานหวานมันมันเนาะ มันหวานหวานมันมัน แล้วก็ได้กลิ่นของทุเรียน ค่ะ ต่อมาเราจะมาลองชิม ทุเรียนที่อบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ
สังเกตคือเนื้อตัวนี้จะแข็ง ตัวนี้จะออกนิ่ม
อืม
ไหนหอมป่ะ
นี่นะคะ เนื้อมันจะเป็นยุ่ยๆแบบนี้ อ่ะ อันนี้ส่วนสิงโตชิม
อืม
ถ้ากลิ่นหอมอ่ะ อันฝั่งนี้จะหอมฝ่า อบด้วยหม้ออบ ไร้น้ำมันจะหอมฝ่า เราลองชิมรสชาติของนี้ ถ้าอันนี้จะได้แบบว่ารสชาติแบบครีมมี่ หวานมัน แต่ว่าไม่ได้กลิ่นหอมทุเรียนเท่าไหร่
คลีนคลีน
ถ้าให้เลือกเต็มสิบอันนี้จะให้แปดนะคะ และอันนี้ก็จะให้ เจ็ด อืม เจ็ดแปดอะไรราคาก็ ชอบแบบนี้มากกว่า ควันยังออกอยู่เลย
เนี่ย ไหนอร่อยป่ะ
โอเคค่ะ
ดีดี
ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าแบบไหนที่เราชอบ ถ้า
แบบไหน
เจอทุเรียนอ่อนนะคะ ให้เลือกทำ เราก็จะเลือกแบบหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ จะได้รสชาติที่ดีกว่า ค่ะวันนี้เราก็จะลากันไปด้วยทุเรียนอบนะคะ บายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือฝากกด subscribe คุณสิงโตลูกพ่อแม่ด้วยนะคะ ที่ให้เรายืมหม้ออบ ทั้งสองนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ